คือหนึ่งต้นเนี้ยเราก็มาดูกันว่ามันจะแตกเป็นกี่ต้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นหอมเลยหรือว่าบั่วเลย
ต้องนำเรียนพี่น้องว่าตัวนี้ไม่ใช่หอมจังหวัดเลย
ค่ะมันไม่ใช่หอมที่จังหวัดเลย แต่ว่าด้วยความลักษณะต้นของเขาเขาจะไม่มีหัวเหมือนพวกเอ่อลับแลเหมือนพวกเอ่อหอมนครพนมอะค่ะเขาจะเป็นลักษณะที่แบบต้นเขาจะแตกไปเรื่อยๆเหมือนตะไคร้ นึกออกนึกภาพตะไคร้ออกที่เราปลูกหนึ่งต้นนะคะแล้วมันก็จะแตกกอไปเรื่อยๆ อันเนี้ยคือหอมเนี่ยก็จะลักษณะแบบประมาณนั้นเลย อันนี้คือเวลาน้องก้อยปลูกอะน้องก้อยจะปลูกแบบ กระถางละห้าห้าต้นเนาะคือหนึ่งต้นเนี้ยเราก็มาดูกันว่ามันจะแตกเป็นกี่ต้นนะคะ ให้พี่ทายก่อนว่ากี่ต้น <laughs> ปิดไว้ก่อน
ตัวนี้ใช่ไหม ปิดไว้เดี๋ยว พี่ว่าสิบสอง
อ่ะสิบสองเดี๋ยวน้องก้อยจะลองมาแกะดูว่ามันเท่าไหร่ เวลาเราปลูกเราก็แยกปลูกแบบนี้เลยนะคะ นี่ ขอแค่ให้มันติดรากนี่คือเกิดได้ละ เนี่ยหนึ่งสองใช่
อ๋อนี่หนึ่งสอง
สาม เนี่ยถ้ามันติดกันมากมันแกะไม่ได้เราก็สี่ห้า หกเจ็ดแปดอันนี้แปดต้น อันนี้คือมันเป็นสามใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเวลาลูกค้าไปปลูกอ่ะ คือรากเขายังไม่แตกออกจากกัน แล้วก็ปลูกแบบนี้ไปเลย ปลูกแบบสามต้นนี้ไปเลย พอถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็จะแตกมาอีก